สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเช้าๆนะครับผม ก็มาที่สวนนะครับผม เป็นสวนข้าวโพดนะครับผม ก็มาหักข้าวโพดไปต้มกินกันนะครับ ก็อันไหนแก่ก็หักได้แล้วนะครับผม นี่ครับผม เมื่อคืนก็ฝนตกอีกนะครับผม เดี๋ยวมาชมกัน นี่นะครับผม แก่แล้วนะครับผมเนี่ย ครับ ข้างในก็เป็นข้าวโพดข้าวเหนียวนะครับผม ก็สีขาวนะครับ นี่ฮะ กำลังหวาน หวานมากเลยครับผม หักข้าวโพดส่งลูกค้านะครับผม ส่งแถวบ้าน นี่ครับ ถึงแต่ก็เป็นสีขาวหมดนะครับผม ข้างในเม็ดก็สีขาวนะครับ นี่ครับผม เม็ดมันก็สีขาว นี่ฝักใหญ่ๆเลยนะครับผม แม่ก็กำลังตัดอยู่ นะฮะ วิธีตัดคือตัดทั้งต้นเลยนะครับผม ต้นมันก็เอาไปให้วัวกินนะครับผม ให้วัว ฝักใหญ่ๆเลยนะแม่ นี่ครับ ใหญ่ดีครับผม นะครับผม ครับ ต้นก็เอาไปให้วัวกินครับ มีประโยชน์อีกนะครับผม นะฮะ อันนี้เปลือกมันจะเป็นสีม่วงนะครับผม สีจะเทาๆม่วงๆหน่อยนะครับผม แต่เม็ดข้างในก็สีขาวนะครับผม แก่แล้วนะครับผม ใหญ่ๆ นะครับ นี่นะครับผม ก็ดูมือผมนะครับผม ใหญ่มากนะครับ ฝักใหญ่ๆ นะฮะ สวยงาม ก็ตัดทุกวันครับผมตัดเรื่อยๆ นะครับผม ไม่ตัดออกเลยหมดเลยนะครับผมเดี๋ยวมันเสีย จะไม่หวานนะครับผมถ้าเราตัดออกหมดเลย ก็ค่อยๆตัดกินไปเรื่อยๆนะครับผม ก็มีคนสั่งก็ตัดให้นะครับ แต่ก็เอาไว้ได้เป็นอาทิตย์เหมือนกันนะครับผมถ้าเราตัดไปแล้ว มันก็จะยังหวานอยู่นะครับผม นี่นะครับ
นาบอล โอ้ใส่ชุดเจ๊
นี่นะครับผม
ใส่เจ๊ นี่อยู่
นี่ครับก็ จะมีการไถและปลูกต่อนะครับผม
บอลเอา ทุ่งมาใส่ ไป
นี่นะครับ
โยนทุ่งใหญ่ ใหญ่ไอ้เออใส่
ครับ
ไม่แก่สับ โอ้ย เอารูปรัวบอลไง รู้ หลังถึงหลัง
นี่นะครับผม โอ้ ยังอยู่อีกเยอะเลยนะครับผม จะเก็บหมดนะครับ ก็ตัดไปเรื่อยๆครับผม
เออนี่เลย
นี่นะครับผมฝนตกทุกวันด้วยนะครับผม น้ำก็ชุ่มฉ่ำ เดินก็ลำบากดินจะนิ่มนะครับ
เออเราจะไม่ถึงเรา กินลูกบ้าน
นี่นะครับผม อันนี้ก็เปลือกจะ แบบนี้นะครับผม
rồi ai không không bó lại
นี่นะครับ
không không.
นี่ครับผมจำมั่มเลยนะครับผม อร่อยอู้ น้องบอลมาด้วย ไอ้ถุงหนึ่งเลยนะน้องบอล ครับผม โอเคนะครับผมวันนี้ก็พาชมสวนข้าวโพดนะครับผมมาหักข้าวโพดไปกินกันนะครับ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตาม สวัสดีครับ